ทางด้านของดีเซลน้อย ช.ธนสุกานะครับ มีทางด้านของ
เดี๋ยว จะเชิญแขกผู้มีเกียรตินะครับ ขึ้นมา เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ
ก็สักครู่นะครับที่เราเห็นกันไปนะครับนั่นก็คือคุณเจตธรรมรงเศรษฐีนะครับ ขึ้นมาถอดมงคลให้กับทางด้านของดีเซลน้อยส่วนน้ำเงินนี่เป็นทางด้านของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับว่าที่ร้อยตรีพิเชียร ลิมหวังอยู่นะครับ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีในคู่นี้เป็นกรรมการณรงค์ชัยจรุนศรีเอาละครับ ยาอมยาลมยาหม่องรถพยาบาลถังออกซิเจนเตรียมไว้พร้อมแล้วครับ
นี่ยังฟิตอยู่ฮะคุณหลวงน้อยวรวุฒิ นี่โอ้โหเนียนมากฮะ
นี่ครับฉายาไอ้หมูแข้งทองนะครับ จังหวะการออกแข้งของผุดผาดน้อยแล้วก็ส่วนด้านของเจ้าดีเซลน้อย ช.ธนสุการนะครับฉายาขุนเข่าไร้เทียมทานขุนเข่าทะลุฟ้านี่แหละครับตัวจริงเสียงจริงเลยครับ
โอ้โหดูครับนี่นี่คือ ในการโชว์ให้เห็นนะครับ ทั้งความแข็งแรงแล้วนี่แหละครับจุดขายของดีเซลน้อยอยู่ตรงนี้ครับเข้าวงในนี่ตีเข่าชาวบ้านกระจายครับ ต้านยังไงก็ลำบากอ่า
ผ้าประเจียด หลุดเล็กน้อยครับเนี่ยครับตีแรงไปนิดนึง
เป็นแผนถ่วงเวลาป่ะ
<laughs> อาจจะมีส่วนนะพี่
เหนื่อย เหนื่อยฮะนี่ครับไอ้หมูแข้งท้อนะครับ ก็โชว์ครับ ออกอาวุธนะครับในขณะที่จุดขายของดีเซลน้อยอยู่ที่เข่า ก็โชว์ให้กับพวกเราได้เห็นกันนะครับถึงยุครุ่งเรืองของทั้งคู่
ครับ
ที่กลายมาเป็นตำนานของการมวยไทยนี่คืออาวุธทีเด็ดของทั้งสองคนครับเนี่ยครับโอ้โห
แล้วก็หมดยกครับ นี่ยังเสียดายครับว่านะครับนี่ก็คือความสวยงามนะครับที่อยากให้เด็กรุ่นใหม่ๆนะครับได้เห็นกันนะครับกราบขอโทษขอโพยกันไปนะครับ
ครับ
โอ้จริงๆแล้วทั้งคู่นี่เรียกร้องมาขอห้ายกเลยนะครับแต่ว่าด้วย คือเราต้องเตรียมพยาบาลไว้ดูแลคู่อื่นด้วยนะครับ ก็เลยยกเดียวพอแล้วให้คลายคิดถึงกันครับ ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
ครับ
นี่คือสุดยอดมวยไทยในตำนานนะครับ ผุดผาน้อยวรวุฒิแล้วก็ดีเซลน้อย ช.ธนสุการครับ ผลการแข่งขันก็แน่นอนครับว่าเสมอกันไปครับ
ก็ยังแพรวๆนะครับถึงแม้ว่าอายุจะหกสิบกว่าแล้วนะครับอย่างโรนัลด์วรวุฒิและก็ดีเซลน้อยนี่จะห้าสิบกว่าแล้ว
เดี๋ยวเราพักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวกลับมาครับ